สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผม พัดลมวงกลมใบไม้สีเขียว
วงกลมใบไม้สีเขียวกระเจียวสีขาวยายติดเปรี้ยวแต่คุณตาติดหวาน
สีขาวคุณยายติดเปรี้ยว ตาติดหวานมันกดแม่
สุดปากได้เพลงมันสุดปาก
เป็นมันสุดา รส
ตี
อาหาร
จะร่อย
เสือวิ่ง
จีด
กล้วยสี
เหลือง
มังคุดสี
เขียว
เงาะสี
งอ
คอมพิวเตอร์ต้องไอ
ที
IT Square นะครับ
ไม่ใช่
ได้เลยนะครับผม
รายการ
VLOG นี้มีคน
มีคนว่าง
ว่าง
วันนี้เราจะมาทายชื่อตัวละครจากเสียง วันนี้นะครับใครที่เบียวใครที่ชอบดูอนิเมะเนี่ยร่วมเล่นไปกับเราเลยมันจะมีเสียงตัวละครมา
ครับ
แล้วเราจะร่วมกันทายถ้าทายถูกเราจะได้รางวัลถ้าทายผิดเราจะต้องโดนทำโทษ
เป็น
น้ำตาเทียมอะไรมาจุดไว้หยด
ซาดิส
น้ำตาเทียม
น้ำตาเทียม
มันลากมึงเลย
โอเคผมพูดพร้อมแล้วครับพวกเราเป็นภาษาญี่ปุ่นผมดูผมไม่เคยดูภาษาภาคไทยเลย
ผมดูภาคไทยทั้งหมดเลย
ผมดูภาคใต้ครับตอนนั้นไปเที่ยวภูเก็ต
พูดอย่าเพิ่งพูดถึงการ์ตูนที่มึงดูล่าสุดดีกว่าไอบอลมึงดูอะไร
นูเบมืออสูร
ไอ้เหี้ยมึงกี่20 ปีแล้ววะ
โชโนโยอาราดาวาไดโชโนยาฮารุราดิเรนะ
เรื่องล่าสุดที่ผมดูแล็กนรกมหาศึกคนชนเทพ
เน่
บากิก็ดูมึงดูอะไรเรื่องล่าสุด
เรื่องล่าสุดผมดูเธอผู้เป็น
นิรันดร์
ยังดูไม่จบ
ไอ้แป๊บล่าสุดดูเรื่องอะไร
บากิตอนจ้างพระเอกขึ้นมันฝังเดีย
กินล่าสุดดูตัวเรื่องอะไร
ดูชินจัง The Movie
นุ้ยนี่
เฮ้ยชื่อ
พัดลมวงกลมใบไม้ที่เขียว
พอแล้ว มึงก็ไม่ไปให้ท้ายลูก
ชื่อมึงอ่ะชินอ่ะมาจากชินจังปะ
ใช่
ชินจังไม่ใช่ชื่อ
มาชินลงไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ย
มาครับตอนนี้เรากำลังจะเริ่มทายจากข้อแรกกันนะครับว่าเสียงที่เราได้ยินคือมาจากภาพยนตร์การ์ตูนอนิเมะเรื่องอะไร
ตัวละครใดในอนิเมะ
มาเอามาเลยเสียงมา
ขอตอบ
รู้
ตัวละครชื่อว่า
รีวายแอคเคิลแมน
นี่
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องครับผม
กำลังพุ่งจะไปฟันเคนนี่
เคนนี่ใช่ครับ
อยู่กับเคนยา
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วของรางวัลคืออะไรวันนี้
ไม่ได้เอาของ
ฮะ
ของรางวัลคืออะไร
เป็น Monkey Shoulder
น่าจะเป็นแซลมอนแต่เป็นลูกให้เอาไปเลี้ยง โตแล้วก็แดก
กว่าจะเลี้ยงโตคุงรักมันแหละ
อันนี้คือพอยันไข่เลยนะ
ไม่ตอบถูกนะคะ
เย้
มันโป๊ะไปเมื่อกี้มันโป๊ะไป
ไอ้แต่โหเรื่องนี้ผมดูบ่อย
ไอชินยังตอบได้อะ
ชื่อเรื่องอะไร
รีวายแอคเคิลแมน
นี่
เป็นตัวเอกของมัน
เป็นภาคย่อย
เป็นตัวเอกด้วย
ใช่
นี่เป็นตัวเอกด้วย
คล้ายๆนารูโตะก็ชื่อหนังว่านารูโตะใช่ป่ะ
อันนี้ดูจริงอันนี้ดูจริง
ข้อต่อไปนะ
バナナここに置いていいか。
กูเองกูเอง
โอเคโอเคให้พี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลรู้
แล้วมันบอกเลยโคลีดอ่ะ
เด้เหมือนไหม
แม่น
โทนนี้นะ
น่าจะวันพันแมนป่ะ
ไม่ใช่
ตอบเลยว่า
วันพันแมน
เฮ้ย
ตัวละครชื่อว่า
เดี๋ยว
วันพันแมน
ตัวละครชื่อ
ชื่อวันพันแมน
ไซตามะ
ไซตามะไซตามะวันพันแมน
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อไอ้ที่จะเสียงภาคมันก็เหมือนกันได้
ไม่มึงไม่รู้ไซตามะวันพันแมน
เสียงจอแมน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าเอ๋ออย่าเอ๋อ
คืออันนี้เลย
ไซตามะวันพันแมน
ใช่
อ๋อจำได้แล้วเพราะตอนโตนี่มองเห็น
เคยเจอเนี่ย
นี่
บ่อยๆเลยที่วัดโไก
ไม่ใช่พระไอสัตว์
เขามาเยี่ยมหรือไม่ออกเขามาเยี่ยม
เขามาเยี่ยม
กล้องนะคะข้อนี้
เก่งเก่งเก่ง
เนสโกจัง
ขอกูขอนะอันนี้กูขอถ้าเกิดอันเนี้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยคือไม่ใช่สายอนิเมะแล้ว
อย่างเงี้ยป่ะ
นี่กดจังอ่ะ
เนโกจังอ่ะ
เนโกจังเฮียไม่ใช่
เนซึโกจัง
ใครอ่ะ
จะมีตัวละครสักกี่เรื่องวันที่ชื่อเนซึโกจัง
ใช่
ขอตอบเลย My Hero Academia เนซึโกจัง
ไอ้สัตว์มึงออกไปมึงออกจากโต๊ะนี่มาเลย
เฮ้ยใจร่ม
My Hero Academia แล้วให้ตอบตัวละครตัวใดพูดไม่ใช่ว่ามันเรียกใคร
เดกุเรียกเนซึโกจัง
ไม่ใช่
ปอนแล้วเหี้ยรวมเรื่อง
ซีที่วิ่งเข้าไปในโรงเรียนเวทมนต์
อธิบายไปกูเชื่อเติ้ลน่ะ
มึงไม่ต้องไปเชื่อมัน
มันถูกมาข้อนึงแล้วนะ
กูขอชื่อเดกูตอบ Demon Slayer
ตัวละครที่พูดมีชื่อว่า
ไซตามะ
เรื่องเมื่อกี้หัวโล้นเลยเหี้ยมึงเอาอีก
Demon Slayer คนที่เรียกคือเซนิสึ
จำซีนไม่ได้ว่ะเหี้ยเดาไม่ออก
เอ๊
ตัวเป็นไงวะ
อากาซึมะอากาซึมะหัวตัวเหลือง
นี่ตัวจ้า
ที่ชอบน้องพระเอกผมก็ไม่ใช่ไม่รู้หรอกความรู้ไม่ใช่ไม่มีหรอก
นี่มี
มา
นั่นนางเอกดูดบ้องอะไรตลอดเวลา
ไม่ใช่เขาเป่าคุย
ข้อต่อไป
ออกแกนไม่ได้
แกดีเหี้ย
อันนี้ขอ อันนี้ขอเลยอันนี้ขอเลย อันนี้ขอเลยเจ็ดเท่มันพูดทวนอยู่เงี้ยมันพูดทวนอยู่เงี้ยกูขอเลยกูขอเลย
เอา
ซีนี้
ต้องมึงเท่านั้น
ซีนี้เป็นซีนต่อสู้ที่แบบว่าเหมือนแบบตัวละครมันผิดหวังผิดหวังกับความพ่ายแพ้ไก่คุจังเป็นประจักษ์
เฉลยเลยเฉลยเลย
ยังไงก็ถูก
มาถึงเรื่องอะไร
ไอ้แว่นไอ้แว่น
ไอ้แว่นไททัน
ซีเมื่อกี้จริงๆอะกูรู้แล้วเอเลน
เรียกเขาว่าเอเลน
เอเรนเยเกอร์
ตอนแบบฟูมไฟอะ
พี่พระเอกเหมือนพีเสด็จ
มาแล้ว
ชิน
อย่าเล่นไอ้เหี้ย
เหี้ยกูเพิ่งเล่นเมื่อกี้เอง
พีเสด็จเขาร้องไทยเหมือนเอเลนโวยวายเหมือนกันนะ
คือคนที่จะโวยวายได้มีแค่เฮียเนี่ย
ใช่คนอื่นไม่มีใครโวยวายทุกคนสุขุมหมดทุกคน
และเป็นตอนเด็กด้วย
โตมามันเงียบมาก
ไม่ใช่ตอนเด็กเล็กนะตอนเด็กที่ได้อยู่หน่วยสำรวจแล้ว
มีตอนที่โดนหิ้วไปด้วยนะที่เห็นแม่โดนฆ่าต่อหน้าต่อตาแล้วก็ตอบว่า
เอเลนเยเกอร์ Attack on Titan ซีนที่กำลังโวยวาย
ข้อนี้ถูกต้องนะคะ
ก็ได้อยู่
อ่ะต่อเลย ต่อเลยครับเพราะว่าออฟฟิศน้ำท่วมกลับไปได้
ต่อครับต่อครับเรื่องต่อไป เฮ้ย กูขอ
ได้แล้วคนนี้ได้กันนะ
อันนี้กูขอเลย
ได้
กูขอเลย
ได้เลย
เป็นเสียงตอนที่ตัวละครตัวนี้กำลังเล่นกับพี่น้องตัวเองไอจังเรื่องรักเธอทำไม
ไอ้เหี้ยมีแววถูก
มันต้องชื่อเรื่องว่าไอจังรักเธอทำไมนิโคติน
ไทจิตอนที่คุยกับอากุมอน
ดิจิมอนมาแล้วอีสัตว์
คุยกับอากุมอนตอนนั้น
ที่จะกำลังจะแปลงร่าง
ใช่บอกว่าแปลงร่างได้ไหมเป็นเกมอนได้ไหม
เกมอนได้ไหม
ขอโอกาสคราวนี้เราจะต้องถูก
ได้
อามิจังจันแปรปง
ไม่ต้องปลุกกูมานะไอ้เหี้ย
ตอบเนซึโกะเดมอนสเลเยอร์
นี่
เฮ้ย
คามาโด
เฮ้ยผู้เหี้ยนี่เก่งจังวะ
ใช่ป่ะ
เอาทำไมเป่าคุยกันสองคนเลย
เอาคือเรื่องเดิมเหรอ
คือน้องมันติดข้าวหลามอมไว้ไม่เอาเลย
ซีนนี้เป็นซีนอะไรวิเคราะห์หน่อย
ซีนที่อยู่ในห้องพักไง
ใช่เป็นซีนที่
ห้องกระถูกเลย
ตอนนี้กำลังจะสอบเป็นผู้พิทักษ์แล้วใช่ปะ จะสอบเป็นผู้พิทักษ์แล้วบอกขอน้องไปด้วยได้ไหม
แรงถมที่ก็ไปเลยไม่ต้องฟังต่อ ฟังยาก
เทสึกะเทนโช
เทสึกะเทนโจ
เทสึกะเทนโช
เทนโจ
เทสึกะเทนโช
ใช่
บรี
600 บาท
บรีชอิจิโกะ
กำลังปลดปล่อยสวัสดิกะ
เทนโช
ตอบถูกเขาก็ว่าเบียวพอแล้วตึกทำท่ารู้เลยวันติดการ์ตูน แล้วแม่งทำเสียงย้อยยืนโชว์หนักหนักเลยมาตอบ
อิจิโกะบรีชเทพมรณะ
อิจิโกะชื่อเต็มชื่ออะไร
คุโรสกิอิจิโกะตอนนี้แม่งน่ากลัวมากตอนฮอลโลแม่งเข้าครอบงำมันถูกความมืดมิดอะ
ดำดิ่งลงไป
เย้ เฮียเก่งก็ตอบเลยข้อต่อไปข้ามเลยครับข้อต่อไป
โอ้ สุดารัตน์อ่ะกูได้ยินอันเนี้ย
มีสองเสียง
ซารุโท
มีสองเสียง
มันพูดสองคนน่ะ
ตัวละครอะไรมีสองเสียงที่ลุมต่อยคนอื่น
นารูโตะซาสึเกะ
จะคิดเหมือนกู
ใช่เพราะมันพูดซ้อนกันเว้ยมันพูดนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะ
พูดพร้อมกัน
ใช่
วิ่งเข้ามาต่อยกัน
ใช่
แรกอ่ะที่พี่บอลพูดภาพแรกที่พี่บอล
อะไรพูดอะไร
มันพูดสุดารัตน์แม่เหรอ
มันเป็นซีนที่ต่อสู้กันระหว่างนารูโตะซาสึเกะ
ตอบสองเสียงไปเลย
แต่ได้เดาว่า ภาพเป็นภาพ
ไอ้บอลตอบเลย
นารูโตะกับซาสึเกะ สองตัวพูดพร้อมกัน
จากภาพยนตร์เรื่อง
ภาพยนตร์เรื่อง
แอนิเมชันเรื่อง
แอนิเมชันเรื่อง
นารูโตะ นี่เห็นไหม
อ๋อเสียงผิดก่อน
เห็นไหม
ตายแล้วนี่มันสู้กันจนพลังหมดแล้ว
หน้าผาใช่ใช่หน้าผา
แล้วก็เหลือหมัดกับหมัดแล้วอะ
หน้าผาหน้าผาเขารู้หน้าผา
แด่
<laughs> เฮ้ย อันนี้รู้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากตอบ
มือมันเยอะมากมือมันเยอะมากมันต่อย
ว่า
ข้อนี้ต้องกู
มึงทุกข้อแล้ว
ซีนเมื่อกี้เป็นซีนต่อสู้เป็นท่าประจำของพระเอกเลย
เขาคงไม่เอาซีนตอนซื้อกับข้าวมาหลอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเยี่ยมไข่ยังมา
ก็เขาให้มีเคาะจะให้กูตอบเลย ผมขอตอบครับโดเรมอนซีนหยิบของพิเศษ
โอ้ยฟัง
ใบพัดโดเรมอนตุ๊ดขึ้นไปบิน
ชิซุกะทเวิร์ก
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
กำแพงบ้านโนบิตะ
แม่แป๊บ
อะไรบอลอะไรบอล
แป๊บเดียวอย่าเล่นขอร้องอ่ะตอบว่าอะไรเร็วรีบตอบเลย
ลูฟี่จากเรื่องวันพีซใช่ป่าวะ
เฮ้ยโอ้โหใช่
อ่ะฟัง
ไม่เคยดูเหรอ
เมื่อกี้เสียงไอ้บอลเลย
ภาคไทยด้วยเฮีย
ใช่เหรอ
ใช่ ภาคไทย ธานิยะ
อยู่ในวันพีค่ะ
ข้อนี้ผมจริงอยู่ในวันพีนะตอบวันพุยจันทร์ฟาก้ารอ
วันพุยจันทร์ฟาก้ารอนี่
ทาฟาก้าดีวอเตอร์รอด้วยนะ
ตอนที่เอาหัวใจมาข้อต่อไป โอเครีเวนเจอร์ โตเกียวรีเวนเจอร์ กูรู้เลย กูไม่รู้กันจริงไหม My Hero Academia ใช่ My Hero Academia
GTO
ไม่ใช่ My Hero Academia
นึกไม่ออกเลย
โตเกียวรีเวนเจอร์ไม่ใช่โตเกียวรีเวนเจอร์
มึงพูดสุ่มรอให้เขานี่
คือใคร
ฮิโซกะปะ
เออฮิโซกะ
ไอตัวไพ่เหรอ
เออไอตัวไพ่
อ่ะตอบ
ฮิโซกะฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮิโซกะ
หน้ามันดูโรคจิตสุดเลย
ใช่ไอตัวไพ่
ใช่ด้วย
กูอะเออ
กูไม่รู้ชื่อมัน
ผู้เฒ่าเต่าดาวบอล
ไม่
เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
ไข่วะหนังซามูไรอะ
ทุกคนฟังเนี่ยทุกคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นหนังซามูไร
อยากรู้ไหมว่ามาจากเรื่องอะไรสมบัติของฉันน่ะเหรอถ้าอยากได้ก็ไปเอา
อ๋อ
โกโกดีโรเจอร์
แหมไว้ชื่อได้สัตว์อ้าวเฉลยเลยครับ
โกดีโรเจอร์วันพุย ข้อสองอ่ะทุกคนเงียบขอลองฟังขอจริงจังข้อหนึ่งขอจริงจังข้อหนึ่ง
มี13นะ
อ่ะขอจริงจังข้อหนึ่ง
ตอนนี้รู้เลย รู้แล้ว
ใครรู้ตอบเลย
เฮ้ยไอชินรู้เว้ย
สปองบ๊อบนัสโกะวัตานาเบ้
นี่
ตอนออกกองโปร3
นี่วันนี้จะมาบ่อย
เรื่องนี้อ่ะผมพูดชื่อเลยบลีชเทมอนนะ บีช
สรุปคือเรื่องอะไร
ใครจะตอบไหม
ผมตอบ Hunter Hunter ตอนก่อนฝึกวิชาประสานอิน
ไม่ใช่
อย่าเสือกกับกูกูจะตอบ
ครับ
คิรัว
โซดิก
ไม่ต้องพูดคิดกูไม่รู้เหรอ
ขอโทษครับขอโทษครับ
กูก็แกล้งทำฮาทำเหี้ยอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ขอตอบฮันเตอร์ฮันเตอร์คิรัว
คิรัวจริงๆด้วย
พูดถูกบ้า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 
เก่งจริงนะนี่เก่งจริงนะ
ข้อสุดท้ายมาขอข้อสุดท้ายครับ ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลย
ปิดเลย
ปิดเลยรายการเนี่ยปิดเลยเฮีย
ปิดเลยกูขอตอบเลย Attack on Titan
ใคร
ถามจริงเฮ้ยถามจริงถามจริงถามจริงเฮ้ยยามดิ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 ยามสิ
ผมไม่รู้
ยามดิ
ผมไม่รู้
งงอยู่
อาร์มีน
อาร์มิน
หรือว่าอาลาดี
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
อ่ะตอบพร้อมกันขอสำเนียงขอสำเนียง Attack on Titan
Attack on Titan
ตอบว่า Attack on Titan
Attack on Titan ครับ
ตัวละครคือ
อาร์มิน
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 ถูกไหม แม่งถูก เอาละครับท่านผู้ชมครั้งหน้าก็อย่ารอเล่นเกมอะไรก็เดี๋ยวเจอกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ๋อไอ้เหี้ยกูดูแล้วเป็นนักเทนนิสไอ้เหี้ยใส่หมวกแก๊ป
คือ เอาจริงๆนะกูว่าบางคนมึงเชื่อป่ะที่ดูไปพร้อมเราอ่ะพี่เขาไม่รู้ได้ไงวะ
มี
แล้วมีคนไปซื้อว่าพี่ปิ่นปัจจะมีที่เป็นภาคอนิเมะด้วยเหรอ
อ่ะ ถ้าใครดูและเล่นตามเราอ่ะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเป็นไงคือพอรู้ไหมยากไปไหมหรือว่าง่ายไปคอมเมนต์มานะครับว่าชอบเกม
มันจะต้องมีเด็กพวกที่อยากลองจริงๆอะตอบจริงอะมี
กูว่าเขาตอบจริงตามพร้อมเราเว้ย
มี
คนดูดูจริง
โอเคสำหรับวันนี้รายการ VLOG นี้มีคนว่างนะครับอยากให้เรามาทายอะไรเล่นกันอีกหรือว่าใครที่อยากเข้ามาร่วมสนุกกับเราให้ส่งจดหมายมานะครับตู้บอลเดี๋ยวจะโกยจับมา
ใช่ ก็ส่งข้อความมาได้นะครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมแบ่งปันนะครับ
ありったけの夢をかき集め探し物を探しに行くのさ。 One Piece。